บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาปาราณสียัง วิหารติ อิสิปตเนมิคทเย ตถะโขภควา ปัญจภัคคีเยภิกขุอมัน เตหิ ทิวเมภิกขเวอันตาปภะจิต ตนะนะเสวิตพายโยจะ ยังกเมสุกมะสุขังสลิกานุโยโคหิโนคัมโมปถุชานิโกอนะริโยอนัตถสันหิโตโย จายังอัตลิกามัทธาคู โยโคทุโขอนะริโยอนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุภาอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวังตติกตมาจัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิ สัมพุทธากะ จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังเวตติ ยะเมวะอริยะอัตถังคิโกมัคโค เสยยทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัม พุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขาอริยสัจจังชาติปิทุกขะ ชราปิทุกขามะระณปิทุกขะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปยาสาปิทุกขาอปิเยหิกัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิ ฉังนะลภติตัมปิทุกขังสังติเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาปโนพนวิกานันทิราคะสหคตาตันตรา ตัตตราพินันนิธินินีเสยยทิถังกามตัณหาภวตัณหาภิวะวตัณหาทิขังโขปนะภิกขเว ทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสาวิ ราคะนิโรโธจะ โคปนิ นิสักโคมุตินัก ลาลโยอิทังโขปนาภิกขเวทุกขนิโรธคมินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัต ถังคิโกมัคโคเสยยทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมปันโนสัมมาอาชีโวสัมมายาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจัน ติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปนิเนยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิ อิทังทุกขาสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตันพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังวหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัน ชิกาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัน ชิกันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตันพันติเม ภิกขเวปุพเพอนัสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกข ขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังปะภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนัสสุเตสุธัมเมสุจักขุงจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิ ยาวะกีวัจจะเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจจันเตสุอวัมติปฏิวันตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณ ทัสสนังณวิสุทธานังอโหสิเนวะตวาหังภิกขเวสเทวะโลเกสมะ ละเกสพัมมะเกสาระมณพัมมานิยาปชายะสเทวานุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัญจยสิงยโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจจันเจสุ เอวัมติปริวัตตังทวาสการะ รัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อัตถาหัง ภิกขเว สเทวะเกโลเกสมะมะเกสัพพมะเกสรมณพรหมนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจยาสิงญาณจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอตุ อากุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุ นะภโวติอิท มะโวจะภควาอัตตมานาปัญจวัคคียะภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปนะเวยยกรณทัสมิงภะ พัญญมาเนอายสมโตโกนทัญญสสะวิระชังวีตมะรังธัมมาจักขูอุทปธิยังกินจิสมุทยะธัมมังสัมพันตังนิโรธคมันติ ปวัติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธัมมนุสสาเวสุงอตัมปะภควตาพาราณสียังอิติปตานเนมิขทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอป ติวัติยังสมะเนนะวาพัมมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพัม มุนะวาเกนะจิวา โลกัสมิติ ภุมภานังเทวนังสัทธังสุตวา จตุมหาราชิกาเทวาสัทธัมมนุสสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตวติงสังเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตวา ติงสานังเทวนังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมานาราตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมานะรตินังเทวนังสัทธังสุตวาปรนิมมิตาสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมิตตรวสตินังเทวนังสัทธังสุตวาพมะกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิติปเต ตะเนภิกขทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติ วัติยังสมเนนะวะพัมมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพัมมนุนาวะ เกนะจิวาโก กัตมันติอิติหะเตนะคะเทนะเรนะมุหุเตนะยาวะพัมมะโลกัสสัทโท อัภุนขันชิ อายะจะทัสหะรัสสีโลกธาตุสังกัมปิสังปะกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอราโลโอภาโสโลเกปตุละโหสิปฏิกัมเมวะเทวนัง เทวานุภา วังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอายันสิวะ ตะโพโกนทัญโยอัญญาสิวตะโพโกนทัญโยติอิติสิหิถัง อายัตมะโตโกนทัญยัสสะอา ญาโกนทัญโยเตวะมานังอโหสีติ